เฮ้ยจอยตาเฮ็ดหยังกินนะเฮ้ย
เฮ้ยดาว
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยเข้าครัว เฮ้ยเอาเสียงลงนะเฮ้ย
สบายดีเนี่ยไม่ย่านกล้องได้ปะ
<laughs> ผู้สาวยันกล้อง
สบายดี ของกินแบบนักเลงเลยบ่เบิ่งหยังเลยนะยะ
เฮ้ยตอนปีอะนะเฮ้ยระวังมันคาคอเด้อ <laughs> สาวจ่อยดาดซีนพี่น้อง สิเขาไปผูกแขนแล้วเขาเจ้าสิผูกแขนแหละ <coughs> เออมานะแม่เฮ้ยปะยังสิมากินอยู่นี่เขาเจ้าสิผูกแขนแหละมายังกินนะ น้ำก็บ่เอา <laughs> ก็สร้างมันแหละ งัวน้อยบ่เฮ้ย
อืม
ซีนมันเลยอยากแล้วเนาะ ตัวปรุงแล้วเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
นั่นแหละตัวขัวนะ
นางพูดกันเลยนะ
อืม
ปรุงเดียวนี่
สะจอยดาดซีนพี่น้อง
ทราบไหม
น่ะเฮ้ยหัวมัน เอาบ่เองเอาให้
ฮะ
ถูกก่อนครับจอดเขาจอดหยุดก่อนถูกก่อนถูกก่อน
มาจาก
ถูกเอาบ่
เมื่อแต่คืนครับ
เฮ้ยมึงรอดชีวิตเฉยเนาะเฮ้ย
เออ
มึงไปจากแจ้งเฮ้ย
ดูการเป็น5-6 โมงบ่
หาแจ้ง
หาแจ้งแลไปสองตีจ้า
<laughs> มึงอะไร มึงตึงอ่ะลีเนาะเฮ้ย
แลไปสองตีเขากับแจ้งเลยมากับเตาะย่างเพิ่มไก่ร้อยวัน
อืมโอ้
ปวดคอหน่อย
มันจนจ่อยเลยพี่น้องมันบ่ได้นอน
บ่ได้นอน
ทำไมคุณเก่งจัง
อืมทำไมคุณเก่งจัง
จนมือเฮ้ยบ่บอยจนบ่ได้นอนเลย
เข้ากับบริโนอน
<coughs> เฮ้ยพ่อกับแม่โตกับบ่ได้นอนได้มื้อน่ะ
ขนาดถ้าบริกินน้ำจ่าเขายังบริโนอน
เฮ้ยอันชุมเธอย่านนั่นเข้าไม้คันสิปบเมื่อกัน <laughs> จำเป็นต้องได้นั่งสอดแจ้ง นอนบ่หลับบ่เฮ้ยโตมันคือบ่มาตีนำซะเฮ้ย
ทั้งไหลงัวไหลคุ้ยก็มา
ผูกแขนผู้บ่าวพี่น้อง แม่ใหญ่เงิง จะน้อยก็มีงานอีกแล้วแม่ใหญ่เงิง <coughs> ปลาร้ามาให้แน่
ต่อไป
ข่าวรถได้ลุง
แล้วแล้วก็แล้วนะ
ฮะ <coughs> โอ้ยไอพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ
กูแค้นยังเลย
กูแค้นหับโซ่ กูแค้นสลัดโสด
โสดป่ะนี่นะ
เออ โสดละได้ โอ้ยอย่าแม่นหื้อชุง <laughs> เสี่ยวแม่มินนี่พี่น้องเอ้ย
ให้เป็นมวยเลย
ไผสิไปหงมออีกแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง เปิดมาก็เจองานเลยพี่น้อง
ไปตีเฮ้ยมื้ออื่นไปตีอะไรอย่าชวนอย่าลืมชวนเตงเลย
ผูกแขน ไปเลยเฮ้ยมา
ไป
พ่อเพื่อนมีงานเขา
เออ มื้ออื่นเจอกันบอกไอ้โม่แน่
อ้าวเฮ้ยฮักก็มา
เออฮักก็มาแต่เรามาโหด
ผู้น้องพันได้มาผู้น้อง เขาทำเหละ
โพดเนาะ
อ้าวบอกกันละบาท เต็มนิดมันอย่างงี้ มาโลด จับ จับซื่อๆ จับขันนี่ซื่อๆ เออ นั่นแหละ
เชิญค่ะ
เข้ารถเด้อ
เอาอย่างนี้
โอ้ ไปนอนต่อไปกับงานแม่ใหญ่เงิ่งว่ะเนี่ย เออ พอแล้วให้มันเบิดทอนงาน ต่อไปกับงานแม่ใหญ่เงิ่งยังวะ นั่นคำหนึ่งนี่เด้อก็ยัง พูดอย่าลืมได้ บอกมันบ่นี่ เออแหละจะฟังเอาเด้อบอกมันบ่นี่
สบายดีพี่น้อง
บ่แล้วบอกกันยังว่า พูนบอกร่วมอีกนะ ไม่ บ่ ไปเองโลด ย่างละทงโลดผู้ เออ
ไปบอก
หาก็ออกมาแต่ห้องน้ำ
สายตรงเลยนะ อะไรเห็นจัง
สิ เออนอนสิว่าลุงโมมาตำบักพริกนี่ เอาไปนะแม่ น่ะไผผู้แค้นยังอยู่ อ้าว เลียนแถวอีกแหละ
เลียนคิวเลียนแถว
กำลังเตรียมสิกินข้าวพี่น้อง ไปฮ้องเอาไก่น้อยก็พอก่อน ผูกแขนหับโชคหับชัย เอ้า พ่อบ้านกลมผัดมาย่อพาข้าวอยู่นี่บ่สะ เฮ้ย มาหน่อยไหม เกิดบังคับนะใส่มาลูก
จานได้ไหมเลย
กินเขาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลาบซีน
คนตั้งใจหลับนอนจะบ่อยากหลับ
สบายดีพี่น้องเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บเนาะลาบซีนนะ
แต่ที่ลาบได้นะ
อืม
เนี่ยเขา มันจะหัวขาเนี่ยเจ็บ หอยเลย ลาบสิ่งรสปลาหัวขา ใบหมักนาวหัวขา
สุภาพไปอันบ้านนายุ่งนะเขาเจ้าใส่หัวข่า
เขามาได้ไปเลย
เขามาบ่เขามา
เขาไม่ว่าเขากินลาบสิ่ง
บอกเขาก็ยื่นมาเรื่อยๆเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ฮอดบ่มีฮอดเครื่องในมันเนาะ อ่ะ
ว่ามันน้ำมูกเป็นอันนี้เนาะ
งัวบ้านอโมงบ่มีเครื่องใน
มาเดี๋ยวเราไปเครื่องใน
บ่แม่นงัวบ้านอโมงมันบ่มีเครื่องใน เจ้าไปกินแหละไปกินงัวบ้านอื่น
น้ำปลากระซังบ่
หาว่าน้ำปลาปะ
ใส่เลยนะ
ด่านดิ
เออ
เนาะ น้ำพ่ออะไรกันเนี่ย
เฉพาะจังบ่ป่าเนาะกินซองถาวงมงำงมงำ
กินเครื่องใน
เออได้กินเครื่องในกินซะใส่อีลุงเอ้ยผมมาไกลนะ ร้านอยู่ใกล้ๆนี่บ่กินดอกเครื่องใน หูฉันดงปากฉันก็หู อย่ามาอักฉันนะ ฉันรู้ดีเขายังว่า